สวัสดีครับ FC วันนี้ผมพาทุกท่านมาดูเครื่องสวยๆอีกแล้วนะครับ เป็นเครื่องมารูยาม่านะครับ ตัวนี้สวยดีนะครับ โอเค ไปดูกันเลย เครื่องทั้ง2ตัวนะครับ เครื่องทั้ง2ตัวนะครับ เป็นเครื่องมารูยาม่า 26cc เหมือนกันนะครับ ตอนนี้เรามาดูความเหมือนก่อนนะครับ ตัวนี้เป็นเครื่อง EE 260ทั้งคู่นะครับ ทั้ง2ตัวนะครับ ใช้หางมาเทนเหมือนกันทั้ง2ตัว แล้วก็แฮนด์ multifunction ทั้ง2ตัวใช้เหมือนกันอ่ะตอนนี้เรามาดูความแตกต่างนะครับ ความแตกต่างของเอาตัวนี้ก่อน ตัวนี้เป็นเครื่อง made in Thailand นะครับ เป็นลานหนักนะครับ เป็นลานหนักเดิมๆของมารูยาม่าแล้วก็ไอตัวนี้เป็นกกหางแบบ แยกไม่ได้ กกหางแบบพลาสติกนะครับ เป็นกกหางที่มากับเครื่องแยกไม่ได้อ่ะมาดูตัวนี้ ตัวนี้จะเป็นลาน Magic Star นะครับ มาจากญี่ปุ่น ตัวนี้ made in Japan นะครับสำหรับที่ท่านที่ชื่นชอบความแข็งแรงความทนทานนะครับ ตัวนี้มีแถมขาตั้งให้ด้วยถังก็จะทนทานครับไม่เสียง่ายนะครับ ก็หลักๆก็อีกอันก็คือกกหางเป็นกกหางแยก กกหางตัวนี้เป็นของมาเทนนะครับ มียางกันสะเทือนด้วย ลดการสั่นสะเทือนทำให้การตัดสบายนะครับ ไม่เหนื่อยง่ายนะครับ ตัวนี้อีกอย่างหนึ่งก็คือว่า ฝั่งนี้จะเป็น 26 มิลนะครับ ยาว 160 เซนติเมตรฝั่งนี้จะเป็น 24 มิลยาว 150 เซนติเมตรนะครับ ตัว 24 เนี่ยจะหาอะไรยากกว่า แล้วก็ตัว 26 เนี่ยจะอะไรจะหางานได้ทั่วไปนะครับ ตัวนี้จะมีน้ำหนักอยู่ที่ 4 โลครึ่ง ตัวนี้อยู่ที่ 6 โลครึ่งนะครับ โอเคนะครับ เป็นยังไงครับ เครื่องมารูยาม่า 26cc นะครับ สวยดีแล้วก็ราคาไม่แรงนะครับ ถ้าท่านมีคำถามก็ลองทักมาถามผมได้นะครับ เดี๋ยวผมจะไปหาคำตอบมาให้ ขอบคุณที่รับชมครับ